สงกรานต์นี้ใช้มอเตอร์เวย์หินกองปากช่องนครราชสีมามีห้องน้ำหรือเปล่าชมได้จากคลิปนี้ค่ะ รีวิวห้องน้ำมอเตอร์เวย์สายหกสงกรานต์นี้มีห้องน้ำนะคะจากหินกองมาปากช่องตรงนี้คือจุดพักรถทับกวางวันนี้เราก็เห็นมีรถของทีมงานเขาก็มาเตรียมความพร้อมนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าห้องน้ำเข้าได้แล้วเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อย ตรงนี้ที่จอดรถก็จอดได้เยอะนะคะแล้วก็จะมีเป็นห้องน้ำระหว่างนี้ยังไม่ได้มีสัญลักษณ์มาติดว่าห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายนะคะเดี๋ยวคงมาติดกัน อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ สะอาดสะอ้านก็เหมือนกับที่เราเคยไป เอ็ม แปดสิบเอ็ด เนาะบางใหญ่การเขาก็จะมีเป็นสุขภัณฑ์เป็นอ่างล้างหน้ามีกระจก ก็โอเคนะเดี๋ยวลองดูว่าน้ำใช้ได้หรือยัง แหมระบบน้ำเรียบร้อยเรามาทดสอบเรามาทดสอบ อันนี้ของผู้หญิงอันนี้เป็นน่าจะเป็นของผู้ชายนะ ของผู้ชายก็จะมีอันนี้โถปัสสาวะด้วยแล้วก็มีสุขภัณฑ์เป็นเหมือนห้องน้ำทั่วไปสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ทางนู้นจะเป็นโถปัสสาวะนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะถ้าจะให้แนะนำนะก่อนเข้าใช้มอเตอร์เวย์แวะปั๊มก่อนแต่ถ้าเข้ามาในมอเตอร์เวย์แล้วอยากจะเข้าห้องน้ำจุดแรกบริเวณกิโลเมตรที่ หกสิบสี่บวกเก้าร้อย ตรงนี้เลยค่ะจุดพักรถทับกวางมีห้องน้ำให้บริการแล้วก็จะมีเต็นท์มีจุดที่เจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกประชาชนมีอะไรก็ซักถามกันได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจากจุดพักรถทับกวางเราเดินหน้าต่อไปดูที่สีคิ้วมีห้องน้ำอีกเหมือนกันค่ะ นี่คือจุดพักรถชั่วคราวจุดที่สองบนมอเตอร์เวย์สายหกค่ะเมื่อสักครู่เราก็มาจากตรงนี้เลยนะคะผ่านลำตะคองผ่านเรือนจำกลางคลองไผ่พอแนวมอเตอร์เวย์เริ่มลดระดับลงขับมาประมาณสักสามกิโลเมตรค่ะเขาก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะว่ามีห้องสุขานะคะจะเห็นว่ามีมากมายหลายห้องเลยจะมีทั้งห้องน้ำในส่วนของผู้ชายและผู้หญิงแต่ย้ำว่าเป็นห้องน้ำชั่วคราวก่อนนะคะเพราะว่าระหว่างนี้ยังไม่มีการก่อสร้างที่พักริมทางบนมอเตอร์เวย์สายนี้ค่ะถ้ามีการก่อสร้างที่พักริมทางก็จะมีจุดพักรถทั้งมีขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่เลยเอาเป็นว่าอย่างน้อยวันนี้คุณผู้ชมก็ทราบข้อมูลแล้วนะคะว่าระหว่างการเดินทางจากหินกองปากช่องนครราชสีมามีจุดพักรถชั่วคราวสองจุดก็จะได้วางแผนการเดินทางล่วงหน้าได้ส่วนคุณผู้ชมบางท่านอาจจะบอกว่าเหมือนกับระยะทางอาจจะห่างเหมือนกันนะถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำทำอย่างไรคุณผู้ชมสามารถลงด่านปากช่องก่อนได้นะคะอาจจะแวะเข้าห้องน้ำแวะร้านอาหารอะไรก่อนก็ได้แล้วก็วนขึ้นมาใหม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นการเปิดใช้ฟรีนะคะด่านปากช่องสามารถลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องของห้องน้ำรีวิวให้แล้วนะคะที่ทับกวางและที่สีคิ้วค่ะเอาเป็นว่ายังไงช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอให้คุณผู้ชมเดินทางด้วยความสะดวกและปลอดภัยตลอดเทศกาลเลยนะคะ